เสียงขลุ่ยครวญหวนมากับลม พี่สะอื้นฟื้นระทม ค่ำคืนฟื้นข่มใจเหงา ขลุ่ยคลางครวญพี่หวนคะนึงถึงเจ้า ฟังเสียงริ่งรีดร้าวพี่ยิ่งเศร้า ไม่ไหว น้องจากนาหายหน้าจากจรสู่กรุงเทพมหานคร ตัดรอนมิตอบจดหมาย ได้ข่าวดีเจ้าคว้าเทพีชาวไร่ ลืมรักเก่าเราไว้ สิ้นเยื่อใย ลืมลง โอ้เจ้ากลอยสาวน้อยบ้านนา จากดอกยา ไปเป็นดารา สูงส่ง พี่พลอยปลื้มถึงน้องจะลืมพี่ลง อย่าเลิงลง น้องเอ๋ยเจ้าจงระวัง วิวไพลคลางเคล้าลมอ่อนโอนต้นตาลเดียวสุดฟื้นยืนต้น ดังคนสูญสิ้นความหวัง ขลุ่ยบรรเลงเจ้ารับฟังเพลงพี่บาง กลอยเอ๋ยอย่าลาร้างหนุ่มเดิมบางสุพรรณลงคอย โอ้เจ้ากลอยสาวน้อยบ้านนา จากดอกยา ไปเป็นดารา สูงส่ง พี่พลอยปลื้มถึงน้องจะลืมพี่ลง อย่าเริงลง น้องเอ๋ยเจ้าจงระวัง วิวไพลคลางเคล้าลมอ่อนโอนต้นตาลเดียวสุดฟื้นยืนต้น ดังคนสูญสิ้นความหวัง ขลุ่ยบรรเลงเจ้ารับฟังเพลงพี่บาง กลอยเอ๋ยอย่าลาร้างหนุ่มเดิมบางสุพรรณลง คอย
สวัสดีครับผมแนะนำการเล่นเพลงเสียงขลุ่ยเรียกนางนะครับ เวอร์ชั่นของไทธนาวุฒินะครับ เพลงนี้จะเล่นอยู่ในคีย์ของคอร์ด A นะครับผมสามารถใช้คาโป้ทาบที่ช่องที่2นะฮะเราจะมาเล่นกลุ่มของคอร์ด G เป็นคอร์ดง่ายๆไม่ต้องทาบทั้งเพลงก็ได้นะครับ สำหรับเพลงนี้ก็สามารถเกาเริ่มต้นขึ้นได้เลยนะครับผม วิธีเกา intro นะฮะก็จะประมาณนี้นะครับมีคอร์ด G คอร์ด E minor เล่นแบบ G E minor อยู่ 4 รอบนะครับผมเริ่มแรกนะฮะ ดีดสายคู่ก็ได้นะครับ สาย 6 กับสาย 1 นะครับแล้วก็ตามด้วย 3 ที่ 2 นะครับผม แล้วก็ลงที่เส้นที่ 1 เลยครับผมเอาใหม่นะครับ ต่อไปก็จับ E minor นะครับผมจับสายคู่นะฮะสาย 1 กับสาย 6 ครับ 3 2 นะครับผม เอาใหม่นะครับ อันนี้ได้รอบหนึ่งแล้วนะครับต่อไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ได้2รอบแล้วนะครับผม ต่อไปนะครับ รอบที่3นะครับให้ดีดที่สาย 3นะครับแล้วกดลงที่ช่องที่2นะครับ แล้วก็จับคอร์ด G นะครับผม แล้วก็ลงที่สายที่3นะครับผม ลงขึ้นลงขึ้นนะครับผม แล้วก็ลงคอร์ด E minor นะครับผม เล่นแบบนี้อยู่2รอบนะครับผม รอบที่3แล้วก็จะไปคอร์ด B minor นะครับผม แล้วตีคอร์ดได้เลยนะครับผม A minor แล้วก็ D แล้วม G ฮะ แล้วก็ลง D เริ่มร้องขึ้นได้เลยนะครับผม
เสียงขลุ่ยครวญหวนมากับลม พี่สะอื้นฝืนระทม ค่ำคืนฝืนข่มใจเหงา
วิธีการเกาง่ายๆก็จะดีดลงที่สายเบสก่อนนะครับเบส3 2 1นะครับผม เบส3 2 1นะครับเบส3 2 1ก็คือลงที่สายเบสต่อด้วยสาย3สาย2สาย1นะฮะเกาแบบง่ายๆนะครับ
เสียงขลุ่ยครวญ กับลม นี่สะอื้นฝืนระทม ใจเหงา คลางครวญพี่หวนคันหนึ่งเจ้า
เวลาคอร์ดต่อกันก็ดีดที่คอร์ด C D G เลยครับผมดีดลงอย่างละ1คอร์ดนะฮะ
หญิงเศร้า ไม่ไหว3 2 1 3 2 1น้อง
คราวนี้จะตีคอร์ดนะครับผมตีคอร์ดส่วนมากจะเป็นจังหวะเต็มจังหวะครึ่งห้องนะครับผมจะเป็นจังหวะลง ลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลง ลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลง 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 ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็สามารถใช้เพลงนี้เล่นได้จบเพลงใช้แค่2จังหวะนะครับเป็นจังหวะ เต็มห้องกับครึ่งห้องนะครับผมก็จะมาแนะนำคร่าวๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเล่นตามกันได้แบบง่ายๆนะครับ เล่นดนตรีไม่มีผิดไม่มีถูกครับผมเล่นไปเรื่อยๆฮะ เล่น ไม่จำเป็นต้องแกะตามต้นฉบับเป๊ะๆทุกอย่างนะครับขอให้ร้องออกมาเป็นเพลงก็พอนะครับสามารถสร้างเสียงเพลงได้ร้องได้จบเพลงก็พอแล้วนะครับผมไม่ต้องกลัวผิดนะครับผม ตีคอร์ดจังหวะไหนก็แล้วแต่สามารถเล่นเป็นเพลงได้ครับผมก็จะมาแนะนำ แนวทางนะครับผมการเล่น อาจจะไม่ถูกต้อง 100% นะครับผมแต่ก็สามารถร้องเป็นเพลงได้สำหรับมือใหม่นะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำคร่าวๆแต่เพียงเท่านี้นะฮะ และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ